ใต้เนินดินลูกหนึ่งในซีอาน มีเมืองที่ไม่มีถนน ไม่มีผู้คน แต่มีกองทัพที่ไม่เคยเข้านอน เงาเรียงลึกสุดลูกหูลูกตา บันทึกโบราณเล่าว่า ใต้เนินนั้นมีแม่น้ำและทะเลสาบปรอทไหลรอบพระราชวังจำลอง และมีกลไกหน้าไม้ตั้งรอผู้บุกรุกที่บังอาจเปิดประตูสู่ความลับของจักรพรรดิองค์แรก ถ้ามันมีจริง ทำไมเรายังไม่เปิดมันจนถึงวันนี้ คืนนี้ตำนานต้องสงสัยจะพาคุณลงไปในเมืองใต้ดินของจักรพรรดิจิ๋นซี จากกองทัพดินเผาที่เราเห็น สู่หัวใจที่ยังปิดผนึก จากตำนานแม่น้ำปรอทสู่เหตุผลด้านวิทยาศาสตร์และจริยธรรม ที่ทำให้โลกยังไม่กล้าเปิดหลุมฝังนี้
ฉินสื่อหวงตี้ จักรพรรดิจิ๋นซี คือผู้รวมรัฐสงครามให้กลายเป็นจักรวรรดิเดียว เขาสร้างมาตรฐานเดียวกันให้ทั้งอาณาจักร อักษร เงินตรา รถม้า ระยะถนน เพื่อให้รัฐเดินไปทิศเดียวกัน สุสานของเขาเริ่มสร้างตั้งแต่ยังหนุ่ม เป็นโครงการรัฐที่ยาวนาน หลายหมื่นแรงงาน มิใช่เพียงที่ฝังศพ แต่เป็นจักรวาลจำลองที่จักรพรรดิจะครอบครองหลังความตาย เราจึงต้องเข้าใจว่าสำหรับคนในยุคนั้น สุสานไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือเมืองอีกเมืองที่จักรพรรดิจะทรงอยู่ตลอดกาล
กลางคริสตศตวรรษที่ 20 การขุดบ่อน้ำธรรมดา พาเราไปพบทหารที่ไม่พูด กองทัพดินเผาโผล่ขึ้นมาจากดินทีละเศษ ทีละชิ้น ก่อนกลายเป็นกองทัพที่โลกตะลึง ทุกใบหน้าไม่ซ้ำกัน ทรงผม เครื่องแบบ หัวหน้า กองราบ กองม้า อาวุธ บางชิ้นยังทิ้งรอยสนิมไว้ให้เห็น มันไม่ใช่ห้องโชว์ แต่มันคือแนวรบที่ถูกฝังไว้เพื่อรับใช้จักรพรรดิในนิรันดร์ แต่จงจำไว้กองทัพดินเผาที่เราเห็น เป็นเพียงชานเมืองของสุสาน หัวใจจริงอยู่ใต้เนินดินกลางที่ยังไม่ถูกเปิดเผย
บันทึกโบราณสำคัญเล่าว่า ภายในห้องหลวงของสุสาน มีเพดานจำลองดวงดาวและแผนที่แผ่นดิน มีแม่น้ำทะเลสาบปรอทไหลเวียนแทนสายน้ำของโลกมนุษย์ และมีกลไกหน้าไม้ซ่อนอยู่สำหรับผู้บุกรุก
นี่คือเรื่องเล่าที่นักโบราณคดีรุ่มแล้วรุ่มเล่าต้องรับมือ บางส่วนอาจเป็นสัญลักษณ์ของจักรวาลวิทยา บางส่วนอาจเป็นสิ่งก่อสร้างจริง และบางส่วนอาจเป็นกลยุทธ์ยับยั้งผู้บุกรุกด้วยความกลัว
ยุคนี้เราไม่เริ่มจากจอบ แต่เริ่มด้วยเซ็นเซอร์ การวิเคราะห์ดินและอากาศในบางจุดรอบเนิน รายงานสัญญาณปรอทที่สูงกว่าปกติในบางพื้นที่ เรายังใช้เครื่องมือสแกนใต้ดินแบบไม่รุกล้ำ อย่างเรดาร์หยั่งทะลุผิวดิน หรือ GPR ภาพถ่ายสเปกตรัม วิธีวัดความต้านทานไฟฟ้า เพื่ออ่านเงาของผนัง ห้อง ช่องว่างในระดับหนึ่ง ผลลัพธ์บอกเราเพียงว่า มีบางอย่างอยู่ข้างใต้ในรูปแบบที่มีโครงสร้างเท่านั้น แต่มันยังไม่ใช่คำว่า แม่น้ำปรอทแน่นอน และยังไม่ใช่เหตุผลพอที่จะเจาะเข้าไปให้ทุกอย่างเสียหาย
เรื่องเล่าเรื่องกับดักหน้าไม้ที่ลั่นเอง อาจเป็นการขู่ผู้บุกรุกในยุคโบราณ หรืออาจเคยมีจริงในห้องเฉพาะ แต่ในโลกสมัยใหม่ แม้เพียงความเป็นไปได้ของวัตถุอันตราย หรือสารเคมี โลหะหนัก ก็เพียงพอให้การขุดเสี่ยงโดยไม่จำเป็น สิ่งสำคัญกว่าความตื่นเต้น คือความปลอดภัยของทีม และความปลอดภัยของโบราณวัตถุ บางครั้ง การไม่แตะต้อง คือการอนุรักษ์ที่ดีที่สุด
เมื่อเราขุดกองทัพดินเผาในอดีต สีสันสด ม่วง เขียว เทอร์คอยส์ แดง สัมผัสอากาศแล้ว ซีดหายภายในเวลาไม่นาน เหตุผลคือ ผิวสีโบราณ ยึดด้วยวัสดุอินทรีย์หรือแลกเกอร์ โดนอากาศแห้ง ออกซิเจน อุณหภูมิที่เปลี่ยน ก็หลุดร่อนอย่างรวดเร็ว ในห้องหลวงของสุสาน หากมีไม้ ผ้า สี วัตถุอินทรีย์ การเปิดผิดลำดับเท่ากับการทำลายที่ไม่อาจย้อนคืน จีนจึงเลือกรอ เพราะเปิดแล้วเสีย ปิดแล้วอยู่รอด คือหลักการอนุรักษ์ที่เข้าใจง่ายที่สุด แต่มักสู้กระแสความอยากรู้อยากเห็นของคนดูไม่ได้
ความอัศจรรย์ของกองทัพดินเผา คือการผลิตจำนวนมาก แต่ยังคงหน้าตาไม่ซ้ำ โครงหลักอาจผลิตจากแม่พิมพ์หลายแบบ แล้วช่างเสริมรายละเอียด ผม หนวด ริ้วผ้าด้วยมือ การเผาต้องควบคุมอุณหภูมิและขนาดเตา โลหะ เช่น ปลอกหรือด้ามอาวุธ ผลิตด้วยเทคนิคที่เหมาะกับยุค และดิน สภาพดินของพื้นที่ก็ช่วยถนอมบางชิ้นส่วนให้คงรูปนาน นี่ไม่ใช่งานเวทมนต์ แต่มันคือวิศวกรรม บวกระบบ และแรงงานมหาศาล ที่สะท้อนรัฐรวมศูนย์ ซึ่งจิ๋นซีออกแบบ คำถามไม่ใช่แค่ว่า เปิดได้ไหม แต่คือควรเปิดหรือไม่ สิทธิของผู้ตาย กษัตริย์ที่ตั้งใจให้เมืองหลังความตายอยู่ในความสงบ สิทธิของความรู้ของมนุษยชาติที่จะเข้าใจอดีต สิทธิของสาธารณะที่อยากชมสมบัติร่วม ไม่มีคำตอบง่าย เพราะทุกคำตอบต้องจ่ายด้วยสิ่งที่เราอาจสูญเสียไปตลอดกาล
ทางออกอาจไม่ใช่จอบ แต่อาจเป็น Muon Tomography การสำรวจไฟฟ้า เรดาร์หลายย่าน และสแกน 3D เพื่อสร้างเมืองใต้ดินเสมือนจริง ที่เปิดให้คนทั้งโลกเข้าไปเดิน โดยไม่แตะต้องของจริง เมื่อเทคโนโลยีอนุรักษ์ สี ไม้ พร้อมกว่านี้ เราอาจค่อยๆ เปิดจุดเล็กๆ ปิด รักษา เรียนรู้ แล้วค่อยไปต่อ นี่อาจเป็นวิธีเดียวที่ทำให้เราได้ทั้งความรู้และสิ่งของยังอยู่
แม่น้ำปรอทอาจเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง หรืออาจเป็นโลหะหนักที่รออยู่จริงในความมืด กับดักหน้าไม้ อาจเป็นเรื่องเล่าเพื่อยับยั้ง หรืออาจเป็นชิ้นส่วนที่ยังคงนิ่งใต้พื้น แต่เหตุผลที่แท้จริงที่เรายังไม่กล้าเปิด คือความเข้าใจใหม่ของมนุษย์ต่ออดีต บางครั้ง การเปิดที่ดีที่สุด คือการไม่ทำลาย และการเห็นที่ดีที่สุด คือการรับฟังสิ่งที่ดินกำลังบอกเรา ถ้าคุณชอบการเดินทางสู่เมืองที่ถูกฝัง และปริศนาที่ต้องใช้ทั้งหัวใจและวิทยาศาสตร์ อย่าลืมกดติดตามตำนานต้องสงสัย แล้วบอกเราว่า คุณคิดว่าเมื่อถึงวันหนึ่ง เราควรเปิดเมืองใต้ดินนี้หรือไม่ และทำไม